ดื่มเลยโอ้พอเวลาตายไปแล้วเนี่ย โคตรกลัวเลย นะ กลัวไปหมดแหละ คือพูดได้ง่ายว่า มันเหมือนไอ้นี่เลยมันเหมือนไอ้ประสาทจะกิน ความหวาดผวามันเกิด ใช่ไหมไอ้สิ่งตรงนี้ นี่คือ คนไทยไม่เข้าใจ ในรัฐบาลไทยก็ยังไม่เข้าใจนะแม่ง กระดีกระดานะอย่างเศรษฐาทวีสินโอ้ก็จะจะไอ้นี่นะ ชวนคณะรัฐมนตรี ไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อ แต่ตอนนี้เสี่ยหนู เสี่ยหนูชิงไอ้นี่แล้วก็เรียกว่าชิง ชิงตัดหน้าไปก่อนแล้ว แย่งซีนไปก่อนแล้วไปไอ้นี่เลยไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อก่อน <laughs> ก่อนนายกอีกนะทั้งๆที่เดี๋ยวก็ต้องไปดูกับนายกอีกรอบ อ่า ไปยืนไอ้นี่ไง ไปยืนทำความเคารพ อ่า ผมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอสิบใช่ไหมก่อนก็ ฉายลงฉายลูกมาเพื่อจะมา อย่างน้อยก็แย่งซีนนายกก่อนละ แต่นายกก็ แกก็คงไม่นั่น ตอนนี้ก็เลยมาขุดซีนไงว่าไอ้เจ้าไอ้ผู้กำกับการแสดงเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นไอ้นี่เลยกลายเป็นสามกีบจ๋าเลยนะ <laughs> กลายเป็นสามกีบจ๋าเลยมันนี่ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าตอนนี้มันก็ขุดคุยกันมา สารพัดเลย นะ พอไอ้ผู้กำกับหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยไอ้นี่เนี่ยไอ้ตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ดในการขึ้นเวทีไฮปาร์คการหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกล แต่ถ้า เศรษฐาทวีสินเข้าใจเรื่องตรงนี้มันก็ไม่เป็นไรหรอก อ่า เงินทองไม่ไปไหนเรือน ล่มในหนองทองไม่ไปไหนเสียก็นั่นแหละ ก็กินปลาร้ากันไปด้วยกัน นะ เอาปลาร้ามามาเขาเรียกว่าวนเวียน เอามาทำความเข้าใจแล้วก็ไม่ขัดแย้งกันมันก็โอเค ก็มันเหมือนตอนเนี้ย รัฐบาล รัฐบาลมีปัญหากับเรื่องของโครงสร้างของเศรษฐกิจ แล้วโดยเฉพาะเงินดิจิตอล เงิน wallet ดิจิตอลเนี่ย ที่เป็น digital wallet เนี่ยที่ว่าจะแจกหมื่น ซึ่งจริงๆเนี่ย รัฐบาลก็โอเสียเงินข้าว กับสิ่งที่ว่า มีนักวิชาการก็มา เรียกแย้งว่ามันจะเป็นจุดบอดจุดเสียของพรรคเพื่อไทยและก็รัฐบาลชุดนี้นะ เพราะจริงๆเนี่ยการเดินเกมของเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เขาเดินเกม จับมือกับกลุ่มบริก กลุ่มบริกนี่ก็คือกลุ่มมหาอำนาจใหม่ ซึ่งมีบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แล้วก็ตอนนี้ก็ซาอุ ใช่ไหมแล้วก็เซาท์แอฟริกา เขาจับกลุ่มตรงนี้คือกลุ่มมหาอำนาจใหม่ ในเมื่อมันเป็นในลักษณะนี้อย่างน้อยเนี่ยมันประคองในระบบโครงสร้างของเศรษฐกิจได้ผมจะไม่พูดลึกเข้าไปถึงว่าไอ้สิ่งตรงนี้เราจะเป็นทาส ไม่ใช่ เราต้องเป็นตัวของตัวเอง ภาพเบื้องหลังผมเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ย คุณแซม เห็นปัญหาเรื่องวัดบางคลาน คุณแซมอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวเรื่องวัดบางคลาน ว่าทำไม ทำไมพระที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีคนศรัทธาเยอะแยะ เป็นสาย เป็นสายทั้งสายวิปัสสนาและสายไอ้นี่เลย สายคงกระพันยชาตรีนั่นแหละ คือหลวงพ่อเงินน่ะ แต่ทำไมหลวงพ่อเงินกลายเป็นทำให้เงินเนี่ยวุ่นวายไปหมด หลวงพ่อเงินกลายเป็นปีศาจเลยนะเป็นเจ้าพ่อของปีศาจไปเลยเพราะผลิตอะไรรู้ป่ะ ผลิตเงินมาให้เขาเรียกพวกเปรตทั้งหลายแหล่เนี่ยมาแย่งชิงกัน แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องวัดบางคลานเนี่ยไม่จบสิ้นนะ เนี่ยไม่จบสิ้น เพราะผลประโยชน์เนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะใช่ไหมไอ้ผลประโยชน์มันเกิดจากอะไร จากสร้าง วัตถุ มาบูชา ไอ้สิ่งตรงนี้ไงทำไมตีโจทย์กันไม่แตก ในเมื่อศรัทธาในวัตถุเนี่ย ทำไมจะต้องให้มี ไอ้จุดที่มันต้องมีมาเฟียอยู่ในนั้น ไอ้นี่คือมาเฟียที่มันมัน ควบรวมกิจการมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดึงเอาใครเข้ามาดึงทุนจีนเข้ามาหรือดึงดึงอะไรเข้ามาเนี่ยมันไม่ลงตัวแต่นี่มันก็ขัดแย้งกัน ไอ้เจ้าอาวาสเก่า ก็ยังมีอิทธิพลไอ้เจ้าอาวาสใหม่ที่ตั้งโดย สำนักพุทธ ก็เข้าวัดไม่ได้ขนาดแอ อะไรอะ ไอ้บิ๊กโจ๊กอะเอาเข้าไปไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้ เพราะมันมันเป็นเรื่องของอะไรโลกผลประโยชน์ตรงเต็มเต็มอ่ะ เพราะวัดบางคลานเนี่ยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่องที่ดินเรื่องไอ้พวกไอ้วัตถุมงคลทั้งหลายแหล่ที่สร้างมา ผมไม่ได้มองหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็น เป็นเทพเจ้าหรือเป็นเทพพยดาหรือเป็นผู้วิเศษนะผมบอกนี่คือตัวปีศาจเลย ปีศาจร้ายเลย เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะความวุ่นวายมันเกิดกับวัดบางคลานทำไมว่าเก่งจริงทำไมไม่ ไม่มาหย่าศึกล่ะ มันเก่งไม่จริงไง นี่กลายเป็นปีศาจที่ทำให้ทุกคนน่ะลุ่มหลงและหลงไหล แล้วพอที่สุดผลประโยชน์ในวัด มันมากมายมหาศาลจากการสร้างวัตถุมงคลเนี่ย แล้วทำไมเนี่ยการแก้แก้ไม่ลงตัวสักที ทำไมถึงไม่แก้แก้แล้วมันไม่ลงตัวเพราะว่าผลประโยชน์มันเยอะไง <coughs> ในเมื่อผลประโยชน์มันเยอะแต่ละปีละปีเนี่ยทำไมไม่จัดสรรผลประโยชน์ให้มันลงตัว ไอ้เจ้าวาดใหม่เจ้าวาดเก่าหรือแม้กระทั่งศิษยานุศิษย์หรือแม้กระทั่งเนี่ยมันต้องจัดสรรแล้วมาประชุมรวมแล้วก็แจกจ่ายให้มัน สมดุลแล้วมันนั่นมันจะได้เอาเงินยัดปากพวกมันมันจะได้ไม่วุ่นวายไง นี่ไงเพราะว่ามันเกิดมาจากอะไร ฤทธิ์ปีศาจนะไม่ใช่ฤทธิ์เทพนะ หลวงพ่อเงินกันเนี่ยปีศาจดีๆนะ ไม่มีใครกล้าประณามเลยผมประณามเลยว่าหลวงพ่อเงินคือปีศาจ มีใครกล้าพูดไหมคุณแซมว่ามีใครกล้าพูดไหม
ไม่มีอะ ไม่มี
คือตัวปีศาจที่แท้จริงแล้วทำให้เกิดความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ ไอ้สิ่งตรงนี้มันต้องมาเกลี่ยแล้วก็เคลียร์พื้นที่ของไอ้ระบบโครงสร้างที่ผลประโยชน์เนี่ย ทำไมไม่สร้างผลประโยชน์ร่วมมือซึ่งกันและกัน ไอ้พระองค์ไหนที่มาทำพิธีปลุกเสกทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ให้มันมีชื่อในผลประโยชน์ด้วย เพราะผลประโยชน์เนี่ยพอมันแตกย่อยไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาเฟียมันไม่เกิด จะไปดึงมาเฟียจีนจะไปดึงมาเฟียไอ้พวกไอ้ที่เกี่ยวกับนักเลงพระหรือไอ้พวกที่ทำเกี่ยวกับไอ้โครงสร้างเขาเรียกว่า สารพัดอ่ะ ไอ้พวกมอมเมาทั้งหลายแหละไอ้พวกมอมเมาเนี่ยอยู่ในในศูนย์กลางของประเทศของกรุงเทพมหานครทั้งนั้นเลย ไอ้สิ่งที่มันเขาเรียกทำโต๊ะหมู่บูชาแล้วทำไอ้พวกไอ้ไอ้ก็องค์พระองค์เพออะไรพวกเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยไอ้พวกเนี้ยมันมันเป็นมาเฟียตัวใหญ่ ไอ้นี่มันยังแก้กันไม่ได้นะเพราะจริงๆมันต้องแก้กันเรื่องผลประโยชน์ให้ลงตัวไม่ใช่ผลประโยชน์มันแบ่งแค่สองฝ่าย ใช่ไหมฝ่ายเก่ากับฝ่ายใหม่คือเจ้าวาดเก่ากับใหม่ อ่ามันก็ไม่ลงตัวที่เพราะว่าอะไรมันแบ่งแค่สองซีกมันต้องแบ่งให้แตกให้ย่อยไปเลย แตกย่อยไปเลย ไอ้พระที่มาทำพิธีปลุกเสกก็ให้มันมีผลประโยชน์ด้วย ให้มันมีผลประโยชน์กันหมดเลย ตามหมู่บ้านตามอำเภอก็ให้มันมีผลประโยชน์มันจะได้มีผลประโยชน์ร่วมกันมาเฟียมันจะได้ไม่เกิดไง นี่คือการกระจัดมาเฟีย ไม่อย่างนั้นนะมันแก้ปัญหาไม่ถูกอ่ะ แล้วยิ่งมาในกรุงเทพเนี่ย กรุงเทพเนี่ยมันคงจะควรจะเปลี่ยนแล้วนะไอ้ที่ธรณีสงฆ์ทั้งหลายแหละที่ทำอะไรไม่ได้เลยแต่กลายเป็นว่ามาเฟียเนี่ยควบคุม มันควบคุมไปหมดเลยเพราะอะไรไอ้ที่ธรณีสงฆ์แทนที่จะเป็นก็เรียกที่ที่จะเป็นสามารถที่จะทำมาหากินได้ กลับกลายเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ยเป็นการจัดสรรพวกมาเฟียทั้งนั้นเลย มาเฟียก็พวกลูกศิษย์ลูกหาไอ้พวกมัคคทายกประจำวัดโดยเฉพาะวัดใหญ่ๆโตๆวัด วัด ชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีอะไรสารพัดสารเพเลยผมบอกได้เลย พวกเนี้ยมันมีมาเฟียคุมทั้งนั้นเลยแล้วมันก็พยายามที่จะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่แตกย่อย เพราะจริงๆเนี่ยการที่มีที่ธรณีสงฆ์เนี่ย ควรจะปรับเปลี่ยนให้ที่ที่จัดสรรเนี่ยออกโฉนดให้เขาทำมาหากินได้ ไม่ใช่จัดสรรไปแล้วเนี่ยจัดสรรที่วัดในเยอะแยะมากมายมหาศาลแต่ละวัดในกรุงเทพเนี่ยเป็นหมื่นๆวัดอ่ะ และไอ้วัดที่มันเทียบชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกเนี่ยวัดพวกนี้มีผลประโยชน์ทางเรื่องของที่ธรณีสงฆ์เนี่ยมหาศาล ทำไม ทำไมยังโง่งมงายทำไมยังไม่คิดที่จะนำ เอาที่ธรณีสงฆ์เนี่ยออกเป็นโฉนดให้ชาวบ้านเขาได้ทำมาหากิน ไม่ใช่มาให้มาเฟีย จริงๆไอ้มาเฟียมันก็คือเจ้าอาวาสวัด แล้วก็พวกที่เป็นมัคคทายกวัดพวกอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยเกิดกลุ่มก้อนตรงนี้ไง แล้วโดยเฉพาะ กลุ่มก้อนของ ที่อยู่ในสำนักพุทธก็กลายเป็นอะไรรู้ไหมเป็นกระบวนการที่เห็น เห็นเงินกับมาเฟียไปด้วย ทำไมอ่ะ ไอ้นี่แหละรัฐบาลเนี่ยควรจะจัดนะ เสนอเลย เสนอให้กับนี่แหละ รัฐบาลของ นายกรัฐมนตรีชื่อว่าเศรษฐาทวีสิน จัดสรร จัดสรรที่ทำกิน เพราะที่ทำกินที่มันเป็นที่ทำเลทองที่สามารถค้าขายได้ใน ในกรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้โหมันมากมายมหาศาล เป็นหมื่นๆวัดเนี่ย จัดสรรที่ธรณีสงฆ์ให้กลายเป็นโฉนดที่ดินที่สามารถ ที่จะเอาไปจำนองจองจำหรือเปลี่ยนทำให้เกิดเป็นเงินเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถลงทุนได้ แล้วก็ภาครัฐก็สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ จากรายได้การจัดเก็บภาษีโรงเรือนเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็เรื่องการแตกตัวของการซื้อการขายมันจะเกิดขึ้น มันมากมายมหาศาลนะ อ่ะ แต่ชื่อชื่อนี้เขาชื่ออะไรนะคุณนิดอ่ะ ต้องคิดให้ใหญ่นะ
เศรษฐา
คุณนิดเนี่ยคุณคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยชื่อนิดเนี่ยอย่าคิดให้
อ่า
ต้องคิดงานใหญ่นะ แล้วแก้ปัญหาให้มันถูกจุดนะ ผมบอกได้เลย เรื่องของศาสนาเนี่ยมันเรื่องของการอะไรเราเกาะกินกระบาลให้คนชาวบ้านชาวช่องเนี่ยโง่งมงายอยู่ตลอดเวลา มันต้องขจัดปัดเป่านะ มันต้องขจัดปัดเป่าไม่ใช่โง่งมงาย ไม่ใช่โอ้โหเจ้ากระทรวงแต่ละเจ้ากระทรวงก็ยังโง่งมงายอยู่กับความเชื่อเลย เนี่ยพอความเชื่อมันอยู่ในกระบาลแล้วมันก็คิดอะไรไม่ออกไง คิดอะไรไม่ออกมันจะไปคิดอะไรออกอ่ะ แทนที่จะทำให้ที่ธรณีสงฆ์เนี่ยไอ้กลายเป็นโฉนดที่ดิน ออกใบโฉนดที่ดินเพื่อให้เขาเนี่ย ได้ทำมาหากินได้เพราะมันแปลงสินทรัพย์ได้ นะนี่คือแปลงสินทรัพย์เนี่ย ที่ดินมันก็จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่เขาจะได้ลงทุนแล้วประเทศไทยมันก็จะเกิดบูรณาการของการซื้อการขายการลงทุน คิดให้เป็นนะคุณนิด คุณนิดคุณเศรษฐาทวีสินไม่ใช่คิดอยู่แต่ในกรอบ ไอการที่คุณไปเดินสายเดินอะไรพวกนี้ผมก็เข้าใจ ผมก็รู้นะ อย่าเป็นทาส อย่าคิดแค่เป็นทาส นะ อย่าเป็นทาสเงินเขา ใช่ไหมไม่ใช่เดินเดินเดินเกมเดินสายเพื่อไปเป็นทาสเขาเนี่ยไม่ใช่นะ เป็นทาสเงินเขาเนี่ย เพื่อที่จะประคอง การบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจด้านการเงินการทองอะไรพวกนี้ท่อสะพานเดี๋ยวประเทศไทยจะเหมือนสปป.ลาวทั้งประเทศกลายเป็น ของจีนไปแล้ว เรา เราต้องเป็นตัวของเราแล้วเข้าใจตัวเราดี ผมมาพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจนะผมเข้าใจเข้าใจศาสตร์ศิลป์ไอ้ที่มันเหนือกว่า ที่มันเหนือกว่าที่คุณเข้าใจเนี่ยเยอะ นะคุณนิด <laughs> วันนี้เรียกคุณนิดเลย มันจะได้เป็นกันเองนะ อย่านิด ถ้าจะคิดเนี่ยมันต้องคิดให้ใหญ่ แล้วก้าวให้ทันไม่ใช่ไปโอ้โหพอเห็นสับเปลือกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ปะโทอยากจะเข้าใจเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย <laughs> เข้ามาดูตรงนี้ดิ เข้ามาดูในในช่องไตรภูมิรู้ทันคนแล้วจะรู้นะ ว่าจะ สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้มันก้าวไกลแบบไหน อ่าทำให้เขาเรียกว่ามวลมหาประชาคมโลกเนี่ย เขาอยากจะบริโภคยังไง มันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่มาเข้าใจเฉพาะเราแล้วมาเข้าใจอย่างนี้ ไอ้โครงสร้างที่มาบอกว่าไอ้ภาพยนตร์สัปเหร่อนะมันเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ไอ้นี่มันเขาเรียกอัดยายขนมยายนะคุณแซม ใช่ไหมอัดยายขนมยายเรือล่มในหนองทองไม่ไปไหนเสียมันก็งมทอง อ่างมทองงมหินงมอะไรมาล่อนใหม่ มันก็อยู่ในนั้น ไอ้ตรงนี้ต้องคิดให้เป็นนะ พยายามก็เรียกว่าแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุน มากมายมหาศาลนะโดยเฉพาะที่ดินวัดเนี่ย ที่ดินธรณีสงฆ์ที่อยู่ ในกทมมันมากมายมหาศาล แปลงให้เป็นสินทรัพย์ดิคุณนิด คุณเศรษฐาทวีสิน คิดให้เป็นแล้วโครงสร้าง การซื้อการขายโครงสร้างเศรษฐกิจมันจะพลิกตัว มันเป็นตัว จุดก่อกำเนิดของระบบโครงสร้างของเศรษฐกิจที่เป็นการพึ่งพาตัวเอง แล้วมันเป็นเรื่องของความสุดยอดเลยนะ คุณแซมคุณแซมเชื่อไหม เออนี่
อืม
คุยกับคุณแซมแต่ก็สะท้อนไปหาคุณนิดอ่ะ
เห็นด้วย
<laughs> เออคุณนิดจะได้เข้าใจนะว่าไอ้การบูรณาการที่ทำให้เกิดเนี่ยอย่าไปแค่ไปพึ่งพาว่าโอ้โห
เห็นด้วย
เขาเป็นประเทศอะไรมหาอำนาจใหม่ไอ้ทำไมไม่ให้ไทยเป็นมหาอำนาจด้วยตัวของตัวเองอ่ะ เออทำไมไม่ให้เป็นมหาอำนาจด้วยตัวของตัวเราเองอ่ะโดยที่พูดง่ายๆค่อยๆค่อยๆก้าวทีละ step ไอ้ step ที่มันเป็นเขาเรียกโครงสร้างของ procedure แล้วก็สร้าง process ของเรา ไอ้นี่ไงมันเหมือนแค่ภาษาไทยเนี่ย นะ เข้าถึงสังขารเข้าใจสังคมไอ้แค่ตรงนี้ภาษาไทยก็ยังไม่มีคนเข้าใจว่าไอ้นี่แหละมันเป็นโครงสร้างของการกำเนิดก่อเกิด สากลจักรวาล เพราะทุกสังขาร มันล้วนจัดขั้นตอนของสังคมเอาไว้ แต่ถ้าเราแค่ไปมองสังขารเราก็ไปปรงอนิจจัง ว่าสักวันหนึ่งกูก็ต้องตายไอ้นี่เราไม่ขานรับนะแล้วเราไม่เกื้อกูลไอ้ขานเนี่ยตรงนี้จริงๆมันเป็นการขานรับนะ มันเป็นค้าขาด้วยนะ ลองเอาขอไข่สระอาเป็นขานะมันอยู่วางขานะ แล้วมันรับด้วยนะ แล้วมันรับมันรู้ด้วยแล้วการเข้าใจตรงนี้มันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไอ้สังขารตรงเนี้ยไอ้สังเนี่ยมันก็เหมือนการเป่าแต่สังนั่นแหละใช่ไหม มันให้ความสนอของอารมณ์นี่คือการเข้าถึงสังขาร มันเข้าใจสังคมคือการก่อกำเนิดเกิดจักรวาล แล้วเกิด อภิมหาอำนาจ เกิดอภินาอภินิหารด้วยนะคุณแซม เพราะอะไรเราเห็นแต่ปีศาจไง แต่เทวดาเรายังไม่เคยเห็นเลย ใช่ไหมคุณแซม
ครับ
เราเห็นแต่ปีศาจ
ใช่
ดูวัดบางคลานเนี่ยยิ่งกับปีศาจอีก ใช่ไหมแย่งกันแย่งชิงกันผลประโยชน์ ไอ้สวกิติก็โอ้โหสารพัดเลยเพราะอะไรมันผลประโยชน์ พวกนี้ในทุนอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่สวกิตินี่มันมันมันเป็นทุนซะเองอ่ะ มันมีในทุนอยู่เบื้องหลังแล้วในทุนตรงนี้มันก็จะเป็นสารพัดเลยทุนจีนมั่งแล้วก็ทุนที่อยู่ใน ประเทศไทยแล้วอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ไอ้พวกนี้สร้างสร้าง สร้างไอ้สิ่งที่ไอ้เรียกว่าที่เป็นเครื่อง สังเวยและเครื่องบูชาทั้งนั้น นี่ไงความเชื่อเนี่ยมันตกผลึกกับอะไรความโง่งมงาย ใช่ไหม เหมือนในนี่แหละความโง่งมงายเนี่ยมันทำให้เขาเรียกกันมันเหมือนการสร้างละครให้คนเราเนี่ยหลงเข้าไปอยู่ในวังวนของอารมณ์ละคร เหมือนวัดแขก เห็นไหมเหมือนวัดแขกพอมีประเทศประเพณีทีโอ้โหคนเนี่ยเดินก็ไป มันเหมือนบ้าบอแล้วไอ้คนแสดงเนี่ยมันก็แสดงให้ทุกคน ติดตาตึงใจว่าโอ้มันมีเทพจริงแต่มันไม่มีหรอก มันเข้าสิงไปอย่างนั้นนะเข้าสิงเพื่อเงิน เพราะอารมณ์พอมันพาไปนะโอ้มันก็มีเขาเรียกมันมีขั้นตอนมีครูมีอะไรพวกนี้คอยกำกับอยู่ตลอดเวลา แหมคุยคุยเรื่องพวกนี้มันโคตรมัน มันโคตรมันเลย แม่งโง่ ความโง่เนี่ยโง่ชิบหายไววอดเลยแล้วสร้างความชิบหายหายนะให้กับโครงสร้างร่างกายเพราะมันอารมณ์ทางนั้น